สวัสดีครับมื้อนี้ก็จะมาตำลำข่านะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมซอยข่าไว้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ตำบักพริกก่อนนะครับ ก่อนที่ตำลำข่านะครับ ตำลำข่าไม่แหลกก่อนครับ อ่ะพออันตำลำข่าแล้วแล้วก็ปรุงนะครับ ใส่ปลาแดกลงไป ตามโดยผงชูรสครับ ใส่หลายๆเลยครับ มันจึงนัว นะครับ ตามด้วยมะนาว นะครับ มะนาวลงไปนะครับ <coughs> เพิ่มความส้มความเปรี้ยวลงไป เอาครับ ตามให้เข้ากันครับ อ่ะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ตำลำข่า